สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง เก้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะ เริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดแข่งขันเปตองมหากุศล ห้าเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จย่า และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ รายได้สมทบทุนกองทุนหมอเจ้าฟ้าค่ะ ที่สนามเปตอง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช้าวันนี้ กองทุนหมอเจ้าฟ้ามีการจัดการแข่งขันเปตองมหากุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ รายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้า ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยการจัดการแข่งขันเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า ตุลาคมศกนี้ การจัดแข่งขันเปตองมหากุศลในครั้งนี้ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ รวมทั้งเพื่อหารายได้สมทบทุน กองทุนหมอเจ้าฟ้า เพื่อเป็นทุนสนับสนุนให้อาจารย์แพทย์ไปศึกษา ฝึกอบรม ดูงานอย่างต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมกีฬาเปตอง และเชื่อมความสามัคคีระหว่างนักกีฬาเปตองทั่วประเทศ ซึ่งท่านสามารถเข้าร่วมรับชมได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะ สื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย จัดโครงการเยาวชนสร้างสรรค์สื่อภาพยนตร์สั้นค่ะ คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับฝ่ายสื่อสารองค์การ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดอบรมโครงการเยาวชนสร้างสรรค์สื่อภาพยนตร์สั้น ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมได้เข้าใจและสร้างสรรค์สื่อภาพยนตร์สั้นอย่างมีคุณค่า เพิ่มความเข้าใจความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า และภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และเข้าร่วมอบรมความรู้ด้านการผลิตภาพยนตร์จากมืออาชีพ โดยคุณปรัชญาปิ่นแก้ว และคุณสันติภาพอินกองงาม รวมถึงการอบรมให้ความรู้เรื่องสื่อสร้างสรรค์สรรสร้างสังคม โดยรองศาสตราจารย์สดศรีเผ่าอินจันทร์โดยในวันนี้และพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกเยาวชนที่เป็นนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่สองขึ้นไปในเขตภาคเหนือจากใบสมัคร สามสิบ ทีม ให้เข้าร่วมโครงการ สิบห้า ทีม หลังจากนั้นจะคัดเลือกให้เหลือ ห้า ทีม และจะมีการประกาศผลรางวัลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ โดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท โดยทุนการศึกษาทั้งโครงการมีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทั้งหมดนี้คือข่าวสารรอบเมืองเชียงใหม่ค่ะ ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง เก้า นะคะ ท่านสามารถติดตามชมกันได้เป็นประจำทุกวันค่ะ และหากพลาดการรับชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช แอล ซี เชียงใหม่นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ